สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะคะใน Shopee นะคะ
ขยับมาอีกหน่อยได้ไหมคะ
ก็เห็นไหมคะ โอเค ก็วันนี้พาเดินมาเที่ยวสต็อกนะคะ ที่ร้านนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะขายเป็นเจ้าของเพจพวกกลุ่มชาบูหมูกระทะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขายงานหน้างานนะคะ กับกลุ่มงานลูกค้านะคะ จะเห็นหน้าดูคุ้นๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านุ้ย setting งานของชาบูหมูกระทะให้กับลูกค้าหลายๆร้านนะคะ ก็วันนี้มีหลายตัวนะคะที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ช่วงนี้ถ้าอย่างลูกค้าโดนกักตัวหรือว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดช่วยชาตินะคะ แต่มันจะสงกรานต์แล้วนะคะ ไม่มีหมูกระทะทานมันก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ หมูกระทะเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็เยี่ยมเลยว่าเราทำเราทำงานเกี่ยวกับชาบูหมูกระทะนะคะ อย่างที่บอกว่าขายตั้งแต่เรียกว่ายังไงนะ ขายมาประมาณห้าถึงหกปีแล้วเนี่ย ยอดชาบูหมูกระทะไม่เคยลดลงเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เปิดกิจการชาบูหมูกระทะเนี่ยก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่านอกนอกเหนือกว่านั้นเนี่ย ชาบูหมูกระทะที่ใช้บ้านเนี่ย ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะคะ ก็อันนี้เอามาอวดก่อนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าอย่างลูกค้าซื้อผ่านเพจเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนิดนึงนะคะฝนถือก่อน
ที่ใช้ ค่ะ
เราเทสสัญญาณก่อนไม่แน่ใจมันจะดีหรือเปล่า
ลูกค้าใช้พูดพูดต่อได้ไหมคะ
พูดต่อได้ค่ะ
พูดต่อได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ก็เขินนะคะ เป็นการไลฟ์สดใน Shopee ครั้งแรกนะคะ ก็ตัวนี้อย่างอย่างของลูกค้าซื้อเป็นไซส์สามสิบเซนเนาะ ก็ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่หนึ่งคือใช้กับแก๊สปิกนิกได้ ใช้กับแก๊สกระป๋องได้นะคะ แป๊ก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 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้กระถางก็ได้นะคะ ใช้กับเตาอังโล่ได้นะคะ เรื่องตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็เนื้ออลูมิเนียมหนานะคะ พอสมควร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรมร้านเนี่ย ตัวนี้ซื้อไปอย่างพี่โลกอย่างเงี้ยนะคะสามสิบนะคะ อีกไม่ถึงสามเดือนเขาก็ซื้อเพิ่มอีกสักสิบอีกยี่สิบนะคะ ก็คือ confirm ว่างานกลุ่มงานนะคะ มันมันเป็นงานที่อย่างที่บอกว่าเราเราเราขายจริงเนาะ แล้วเราก็อยู่เอง แล้วก็เราสัมผัสกับลูกค้าเองเนี่ย ตัวไหนเราบอกได้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดีนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ขายบ้านเยอะที่สุด ตัวนี้จะถอดได้นะคะ แล้วก็เฉพาะหน้าแผ่นน่ะก็เปลี่ยนได้ด้วยนะคะ
มันไม่ค่อยเห็น อืมเออมันมืดมากเลย
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
มันมืดอ่ะ เดี๋ยวเราไป
มันมืดมากเลย
ไปไลฟ์หน้าบ้านกันไหม
ไปไลฟ์หน้าบ้านเหรอ ได้ ไม่รู้มีใครตามไหมตามก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวยังไง stop กันไลฟ์ก่อนไหม รู้สึกเขินอะ
ได้ได้ได้
<laughs> มันดูมืดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกของไปไว้หน้าร้านเนาะ
ใช่
แล้วยังไงตามกันได้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ